ไปดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทางกรมการค้าภายในร่วมกับปคบ.ติดตามจับกุมจำเลยในคดีดัดแปลงเครื่องชั่งรถบรรทุกเอาเปรียบผู้ประกอบการค่ะซึ่งศาลมีการพิพากษาเมื่อปี 2565 ลงโทษจำคุก 2 ปีไม่รอลงอาญาพร้อมชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน 174,768,000 บาทนะคะซึ่งจำเลยเนี่ยหลบหนีแล้วก็พบการกระทำผิดซ้ำโดยใช้เครื่องชั่งไม่มีเครื่องหมายรับรองในการชั่งรถบรรทุกรับซื้อข้าวเปลือกเกษตรกรค่ะที่น้ำหนักขาด 50 กิโลกรัมถือว่าเป็นการโกงน้ำหนักเกษตรกรชาวนานะคะซึ่งคดีนี้ถือเป็นคดีใหญ่ที่จำเลยเนี่ยเอาเปรียบเกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการให้ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้างจึงขอย้ำถึงโทษที่ผู้กระทำผิดในลักษณะนี้หากพบจะมีการดำเนินคดีแล้วก็ได้รับโทษทางอาญาทันทีค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกว่าคดีนี้มีการตรวจสอบพบว่ามีกลุ่มกระบวนการร่วม 23 คนและอีกหนึ่งนิติบุคคลนะคะมีการทำการติดตั้งระบบรีโมทควบคุมน้ำหนักบนเครื่องชั่งรถยนต์ของบริษัทผลิตเหล็กแหล่งหนึ่งที่จังหวัดระยองค่ะเพื่อแสดงน้ำหนักเหล็กที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ทำให้บริษัทได้รับความเสียหายกว่า 4,248 ตันคิดเป็นมูลค่ากว่า 157,603,200 บาทซึ่งภายหลังการสืบสวนเนี่ยกรมการค้าภายในร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่กระทำผิด1รายเป็นผู้ติดตั้งและก็ควบคุมระบบรีโมทดังกล่าวนะคะซึ่งได้รับค่าจ้างเป็นจำนวนเงิน 800,000 บาททั้งนี้ค่ะจากการสืบสวนอย่างต่อเนื่องกรมการค้าภายในแล้วก็ตำรวจปคบนะคะพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีไปพักอาศัยที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยเจ้าหน้าที่ได้ติดตามเฝ้าสังเกตและสามารถจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2568 ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แสดงหมายจับและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2568 นะคะศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกเป็นเวลา 2 ปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมชดใช้ค่าเสียหายตามคำพิพากษาและนำตัวส่งเรือนจำกลางระยองทันทีค่ะซึ่งทางด้านคุณวิทยากรก็กล่าวย้ำนะคะว่าขอเตือนเลยให้ตระหนักถึงโทษของการดัดแปลงหรือแก้ไขเครื่องชั่งตวงวัดซึ่งเป็นการกระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติมาตราชั่งตวงวัดพ.ศ. 2542 ถ้าพบว่ามีการดัดแปลงแก้ไขหรือว่าโกงเครื่องชั่งเพื่อเอาเปรียบประชาชนโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 7 ปีปรับไม่เกิน 280,000 บาทนะคะหรือท่านใดที่พบเห็นการโกงเครื่องชั่งตวงวัดที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางการค้าสามารถร้องเรียนได้ทางสายด่วนกรมการค้าภายใน 1569 นะคะ 1569 สายด่วนกรมการค้าภายในหรือว่าทางแอปพลิเคชัน Line @mr.dit นะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดหรือสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบค่ะ
ค่ะ